รีวิวการใช้งานระบบไม้กั้นรถยนต์ Easy Pass และ Touch and Go อ่านเร็วอ่านไกลไม่ต้องลดกระจก ที่คอนโดลุมพินี ราษฎร์บูรณะ หัวอ่านระบบ Easy Pass ความถี่ 433.96 เมกะเฮิรตซ์ อ่านไกลสูงสุด 15 เมตร หัวอ่านระบบทาบบัตร ความถี่ 125 กิโลเฮิรตซ์ อ่านได้ไกล 70-100 เซน ตู้ไม้กั้นรถยนต์ Servo Motor ทนทานไม่เป็นสนิม เพราะวัสดุผลิตจาก Stainless Steel ยกได้ถึง 10 ล้านครั้ง Loop Active สั่งการให้หัวอ่านอ่านบัตร มีระบบ safety 2 ชั้นป้องกันไม้ตีรถ คือ Loop Detector และเรดาร์ ระบบ Visitor ขาเข้ามีการแลกบัตรและบันทึกป้ายทะเบียน ขาออก รับบัตรคืนและรับสลิป